ยายเป็นคน ยายเป็นปอบ
ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ยายเป็นคนท่าทางตอนหิว
โอ้ยรู้สึกหิวข้าวจังเลย เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า
ยายเป็นปอบท่าทางตอนหิว
หิวข้าวจังเลย ไปหาอะไรกินดีกว่า
ยายเป็นคนกินข้าว
อิ่มแล้ว ทำไมยายกินข้าวน้อยจังละจ๊ะ กินอีกนิดนึงสิ ยายไม่ไหวแล้วลูก ยายจุกไปหมดแล้ว
ยายเป็นปอบกินข้าว
มีอีกไหมยายยังไม่อิ่ม นี่จะยาย มา เอามาอีก ยายยังไม่อิ่ม มาแล้วจะยาย เอามาอีก เอามาอีก หนูว่ายายกินเยอะไปแล้วนะ พอได้แล้วมั้งยาย ยายเป็นผีปอบอย่างเราเนี่ย กินเท่าไรก็ไม่รู้จักอิ่ม
ยายเป็นคนอาหาร
ยายน่ะชอบกินแต่ของสุกๆ เพราะว่ามันสะอาดถูกหลักอนามัย
ยายเป็นปอบอาหาร
ทำไมมีแต่ของสุกๆเนี่ย ยายไม่ชอบ ยายไม่อยากกิน แล้วยายอยากกินอะไรล่ะจ๊ะ เลือด ยายอยากกินเลือด หรือเอาเครื่องในหมูดิบๆมาให้ยายกินก็ได้
ยายเป็นคนเมื่อหลานเอาไก่มาเลี้ยง
ยายจ๋าหนูเอาไก่มาเลี้ยงนะจ๊ะ เราจะได้มีไข่กินไม่ต้องออกไปซื้อให้เสียเวลา ดีเลยลูก เดี๋ยวยายช่วยหนูเลี้ยงเอง
ยายเป็นปอบเมื่อหลานเอาไก่มาเลี้ยง
ยายหนูเอาไก่มาเลี้ยงนะจ๊ะ ดีเลยหลาน ไก่เนี่ย ยายชอบ ยายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ยายกำลังกินไก่อยู่นะสิ อร่อยมากเลย หมดแล้วนี้เอามาเลี้ยงอีกนะ
ยายเป็นคนอารมณ์
แสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน
ยายอารมณ์ดีจังเลยนะจ๊ะ
ก็แน่นอนอยู่แล้ว ชีวิตคนสั้นจะตาย ยายจะทำทุกวันให้ตัวเองมีความสุข
ยายเป็นปอบอารมณ์
ยายเป็นอะไรจ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆก็โมโห ใครเป็นยายของแก ยายเป็นอะไรเนี่ย ยายจำหนูไม่ได้จริงๆหรอ นี่มิวกี้หลานยายไง มาให้ฉันกินตับไตไส้พุงซะดีๆ ฉันหิว
ยายเป็นคนทำบุญ
วันนี้วันพระฉันก็เลยพาหลานมาทำบุญที่วัดสักหน่อย รู้สึกยังไงบ้างลูกที่ได้มาทำบุญกับยาย หนูรู้สึกสบายใจมากเลยจ้ะยาย ต่อไปยายต้องพาหนูมาทำบุญบ่อยๆแล้วนะจ๊ะ
ยายเป็นปอบทำบุญ
ยายจ๋าวันนี้วันพระเราไม่ไปทำบุญกันสักหน่อยหรอ ไม่ไปหรอก ฉันไม่ชอบวัด ฉันกลัวพระ เจอพระทีไรหลอนทุกที